ห้าสี่สามครับอะไงวันนี้ใครจะมา รูปโ,โชว์มาโชว์เปิดเลยครับก็โหคือเข้ามานะนึกว่าแบบเฮ้ยนี่เราอยู่ในกลางสยามหรือเปล่าไม่ใช่นะเราอยู่ในสวนดอกไม้ทีออ่อยู่ในสวนดอกไม้ที่เขาแบบว่าจัดออกมาแบบได้ดีแบบทั้งรูปรสกลิ่นเสียงเออใช่ครับเดคอเรทสวยมากครับก็งานวันนี้เริ่มต้นวันแรกเป็นวันแรกเลยที่ลานภารกรนะครับผมเขาก็จัดต้อนรับซัมเมอร์เออให้แบบว่าทุกคนได้มาแบบถ่ายรูปมาเที่ยวกันไม่รู้จะไปไหนนะครับมาเที่ยวลานสวยๆถ่ายรูปจริงสวยๆแล้วก็ไปเที่ยวในห้างภากรกสนันได้ใช่ ก็คือถือว่าตรงคอนเซปต์ใช่เพราะว่าเป็นสยามพารากอนสมอติวีพีเนตอินท o ูบูมคือสวนดอกไม้นี่คือคือต้องมาจริงๆเพราะว่าแบบเขาจัดแบบเดคอเรทไว้แบบถ่ายรูปได้แล้วก็เขาแบบมีกลิ่นคือสิ่งที่ผมประทับใจมากคือตอนอุ้ยพี่อู๋ผมได้กลิ่นอะไรแบบหอมๆอมแล้วไม่ใช่แค่กลิ่นมีเสียงนกเหมือนเราอยู่ในสวนจริงๆอะพี่ใช่รู้สึกงไงบ้างที่แบบว่ายกกลุมมาที่พารากอนเลย ใช่ sí, oh. ก็ต้องบอกว่ามันเป็น huh. อ so, mm ีกหนึ okay. mm ่ง hmm. ฟ right. okay. oh, okay. no, yeah. so, right. mm ิลคือบางคนต้องไปแบบไปเที่ยวหนึ่งสวนนงนุษย์อะไรเงี้ยมันก็ขับรถไปไกลอย่างเงี้ยส่วนไหนนะครับสวนนงนุษย์ไม่ต้องไปไกลมันทำเยอได้อีกอย่างคือต้องบอกว่าเดี๋ยวมีศิลปินมาผัดเปลี่ยนมาโชว์ทุกวันเลยที่นี่อะไรเงี้ยก็ระหว่างช่วงสงกรานนะครับตอนรับปีใหม่ประเทศไทยก็มาร่วมงานที่นี่ได้ครับกอเขาจัดตั้งแต่วันที่10ถึงวันที่16เมษายนเลยก็คือถือว่าจัดหนัจะเต็มก็คือวันนี้เป็นวันแรกที่เราได้มาโชว์มาโชว์เปิดมาโชว์เปิดด ป็นไงบ้างแฟนขับเต็มรอเต็มเลยคือมันมันตื่นเต้นเพราะว่านี่คือช่วงเทศกาลสงการแล้วหรอมันมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยใช่มันมันเร็วมากเลยฮะแล้วก็เรารู้สึกว่าวันนี้เราได้มากลับมาเล่นโชว์เปิดในเทศกาลสงการอีกครั้งหนึ่งก็โอ้โหดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆเลยครับแล้วจากนี้งานนี้มีโชว์จากต่างประเทศด้วยนะ ใช่เป็นโชว์ผีเสื้ออลังการนี่ก็คือแบบว่าเห็นเลยว่าทั้งหมดเนี่ยพี่ๆเขาแบบว่าไม่ใช่คนไทยเราดูแล้วใช่แล้วก็แบบว่าอุ๊ยมัน Amazing มากก็คือมาถ้ามาบังเอิญเจอเขาก็ถ่ายรูปได้มาดูกันได้ที่นี่ครับครับผมนี่กมาภากรกิคจบที่เดียวครับใช่ภารกรคือจบครบที่เดียวเลยไม่ว่าจะกินเที่ยวใช่ช,ช้อปปิง้งถ่ายรูป ถ่ายรูปไลฟ์สไตล์อะไรแบบนี้มาได้นี่แล้วก็มาแบบว่ามาฟังเพลงมาแบบดูแบบบรรยากาศช่วงนี้ด้วยช่วงสงการนี่เขาที่เขาแบบสยามพารากอนตั้งใจทํามากๆก็ยังไงก็มาร่วมเที่ยวมาถ่ายรูปที่นี่ได้ก็เป็นอีหย้ยนี่ไงไไเริ่มมาแล้วและของของแท้ของของจริงของขแรงของเขาแรง,ง,แรงจริงๆนะฮะก็มากันได้ที่สยามพารากอนนะฮะผมช่วงแบบสงการนะฮะหน้าร้อน ใช่ถ right. ึงจะบอกว่า hmm. ถ right. ึงจะบอกว่าหน้าหน้าร้อนก็จริงแต่ว่าบรรยากาศตอนเย็นตอนนี้คืออากาศดีนะใช่คือแบบไม่ได้โกหกเลยให้สาบานก็ได้ก็จริงเป็นช่วงหน้าร้อนที่ใครเข้ามาที่สยามพารากอนก็มีแต่คนน่ารักเออจัดตั้งแต่วันที่16จนถึงวันที่ 10- 1ถึงถึง16เอาใหม่ด้่ใก่5 4 3 2จัดตั้งแต่วันที่1 0ถึง16เลยยาวยาวไปเลยนะยาวยาวไปเลยครับมาปิดด้วยกันเนาะใช่มาเปียกไปด้วยกันาพร้อมเปียกหรือยังอ่ะวันนี้พร้อมเปียกยังวันนี้แบบว่าเขาเรียกว่าแบบว่่าอกน ไม่พร้อมใช่ไหมพี่สปอยล์กันดึงข้างหน้าเปียกแน่เออไม่พร้อมเดี๋ยวพี่อยู่ตรงไหนฮะข้างคาข้างหน้าเลยใช่ไหมโอเคได้เลยพี่เดี๋ยวต้าอูเปียกไปด้วยครับเตรียมตัวครับครับครับ สิงเกิลใหม่อ่าอ่ากระแสตอบรับก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่แบบเราดีใจมากๆเลยเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าโอเคยอดวิวมันแบบมันมันเติบโตขึ้นเร็วมากๆเลยนะครับมันก็เป็นอะไรที่เฮ้ยเราทำเพลงออกมาครั้งนี้กตระแสตอบรับแบบเฮ้ยทำไมแฟนๆแบบว่าฟังกงินเยอะมากแล้วก็แบบไม่ว่าจะเป็นสตรีมมิ่งก็แต่แบบสี่แสนแล้วก็แบบโหเฮ้ยเราดีใจที่เราตั้งใจทำออกมาแล้วมันมีคนแบบตอบรับเราดีขนาดนี้ครับส่วน เลงคือผิดแผนใช่ไหมครับผิดแผนแพดโปรโมทที่ผิดแผนใช่ไหมครับแผดโปรโมทนะฮะยังยังไม่ยังไม่เสร็จนะฮะยังมีอีกยังมีอีกเ,อเดี๋ยวรอดูว่าเดี๋ยวมีอะไรออกไปให้ทุกคนได้ดูครับของพี่หูเองเหรครับเอง ก็ต้องบอกว่าหลอยน้องหลอยถ้่วไม่หลอยถ้วยนะครับก็พิ่งร้านวิวไปเองก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนแฟนเพลงด้วยหรือว่าใครที่ผ่านมาฟังเพลงนี้ด้วยนะครับก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักที่แบบว่าเสิร์ฟในซัมเมอร์นี้ให้ไปจังหวะสนุกสนุกกันก็ไปทำเพล์ลิสต่อกันได้เลยแบบปิดแผ่หลอยทั่วเลยมันมันคอมโบกันแบบดีมากเลยจริงก็หาเป็นเพลงข้างรับหลายคนสงสัยว่าทำไมแบบแต่งลุคอากมา คือจริงๆอยากแต่งเองทุกลุกอยากเล่นเองครับแต่ว่ามันมันไม่ทันมันได้แค่อาม่ากับกับอาหลานคนนั้นคืออยากจะเล่นเองแต่ว่าคือมันมันแต่งหน้าแต่งตัวไม่ทันจริงๆอะแค่อาม่าก็สักพักนึงแล้วอะฮะ <c oughs> ใช่เ <c oughs> ขินไหมครเขินไหมตอนแต่งไม่เขินน่ารักตลกดีคือไม่เคยไม่เคยแต่งเป็นอาม่าและแค่รู้สึกว่าพอเป็นอาม่าแล้วแบบคือโทรหาบามาเลยมามารือสึิอาม่าปะบามาบอกว่า มาม่าบอกสมัยป๊าป๊าเขาเล่นเป็นเหล่าทิ่วเหล่าทีวคือตลกในคณะนิ้วป๊าป๊าก็ชอบแต่งเป็นอาม่าอียโซอะไรอย่างเงี้ยมาม่าบอกว่าทำไมไม่ใส่ยุซบอกวกล้ามมันใหญ่ไปแล้วนึกถึงอาม่าตัวเองปะที่แบบว่าชอบไปแกล้งเขาตอนเด็กๆอ่ะใกล้เคียงใกล้เคียงเลยใช่ไหมใกล้เคียงแต่าม่าทวีตไม่ไหวแล้วเดี๋ยวปวดละซึ่งต้องมีธาติเรื่องด้วยใช่ใช่เดี๋ยวพึ่งลงไปเดี๋ยวจะลงไปเรื่อยๆฮะก็ไปไปเปลี่ยนหน้ากันได้เป็นอาม่าใช่ แล้วเสพเสียพกรีนผีแล้วชาเลนจ์คู่ชาเลนจ์คู่ไม่มีพุ่งเต้นลงไปด้วยการไปด้วยกันวันนี้ด้วยเถิดโอกาจะได้หิบเอารถแต่งเป็นอาม่าเออเอาเอารถแต่งเป็นอาม่ามาสักเวทีหนึ่งเอาอาม่าดีเดี๋ยวผมไปเป็นอาม่าให้เอ้าเอาเอาเอาแล้วแต่งมาเป็นอาม่าให้สักเวทีนึงเออเดี๋ยวไปเป็นแต่งไปเป็นอาม่าเดี๋ยวไปยืนลำอยู่อย่างเงี้ยเออที่ก็ร้องไปเต้นไปเดี๋ยวผมแต่งให้พูดแล้วนะเอาแล้วได้คุณยายโรดคุณยายโรดเมื่อไหร่ดีเมื่อไหร่ดีไม่รู้ เดี๋ยวลองดูหาโอกาสได้เดี๋ยวลองหาโอกาสคุณยายโรสได้แล้วอย่างันแบบในเทศกาลการีมีสิทธิ์ที่จะได้ยินเพลงด้วยกับอินแผน,นทุกเวทีไหมครับโอท้ทุกเวทีผมว่าใช่ผมพาไปทุกเว <ผม S 2> ทีทททมันมันเป็นช่วงที่จะได้เจอคนเยะเอะก็ต้องเอาไปเองเราไปเสิร์ฟหน่อยใช่แล้วบวกกับเราเพิ่งออกเพลงกันมาด้วยนี่ถือว่าเดือนเดือนนิดๆของผมเดือนนิดๆของพี่อู๋ก็1เดือน1เดือนพอดีก็ถือว่าแบบโอยไล่เลี่ยกันนะฮะอีกนิดนึงเดือนนึงละอีกนิดนึงใช่ใกล้จะเดือนวันที่ยี่สิบห้า ก็จะเดือนหนึ่งแล้วใช่ก็จะเดือนหนึ่งแล้วอุ๊ยอันนี้ก็ต้องรอรอดูจากเราดูจากข้างบนจริงๆอยากมีนะคือเรามีเพลงคู่จริงแต่จริงๆแล้วเราเพอร์ฟอร์มได้นะเราน่าจะมีเพลงเพอร์ฟอร์มคู่กันสักอันเนงเออจริ๋วแบบว่าแบบก๊อปไมค์อะไรไงครับเอออะไรนะมันมีบอยแบนด์อะไรคู่ๆกันอีกนะฮะก๊อปไมค์ Si uh huh oh huh ั่นปัโคมดปัน uh นิี้ปันเดงโทษนะครับพี่ปั่นิีปันเด่งโอ้โหรู้เลยอะไรแบบแล้วไม่เราไปเวฟโมดหน้ารักเฉยชิวติดูอ่าเอ็นตุีย่งเงี้ยเออไม่สามคำไงอ๋อได้เออได้อยู่ ในโซเชียลครับคือมาถามเรื่องรสื่อโยเทครับรู้สึกอย่างไรตั้งแต่สถานนี้คือผมม่นไม่ได้รู้สึกอะไรคือเรื่องมันเกิดจากว่าแบบว่าแฟนคลับเนาะแล้วเราก็ไปแบบเราสึกว่าเอ้ยเขาบอกว่าทําไมทําไมเกย์รู้ถึงชอบใส่เสื้อซูซี่เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราก็เลยไปแชร์กลับว่าก็มันเท่นี่ครับอะไรอย่างนี้แล้วแค่รู้สึกว่ามันก็มีคนมาแบบว่ามามาพูดประมาณว่าเอ้ยแต่ทรงนี้ไม่น่าจะเป็นลุกนะคือเราเรารู้สึกว่าการการพูดของเราอ่ะสมมติว่าเราจะบอกว่าเราเป็น เป็นอัตลักษณ์อะไรก็ตามอะไรเงี้ยมันมาจากปากเราแต่เราแค่รู้สึกว่าการที่มีใครสักคนหนึ่งมาจ้าวว่าสมมติว่าคุณบอกว่าคุณเป็นผู้ชายแต่มีคนบอกว่าคุณไม่ใช่ผู้ชายนน่ แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าเขาเป็นอะไรถูกต้องนะเพราะว่าจริงๆเรื่องเพศผมว่ามันยิ่งเรื่องของโลนิยมมันเป็นเรื่องส่วนตัวมันเป็นเรื่องบนเตียงอะไรมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนในเมื่อคุณไม่ได้ใช้ชีวิตคู่กับเขาคุณไม่ได้ที่จะต้องมีเหตุการณ์อะไรที่จะต้องไปจัสต์เราว่าคุณเป็นลุคเป็นลับ shall. หรือมีผลอะไรผมรู้สึกว่าเรื่องแบบนี้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปจัสต์คนอื่นเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะปี2025นาะแต่ละคนอ่ะมันเลือกที่จะเป็นอะไรก็ได้แล้วเราไม่รู้เลยว่าจริงๆแแล้้้วในนนปปีีีีอะไรบบ ทุกคนโลกมันกว้างมากอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าความมัน,ม,นมันลื่นไหลจริงๆแล้วก็มันเป็นเรื่องแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเพอร์ซันแนลมากใช่ครับไอะไรเป็นอะไรไรูรร้แล้วผมก็แค่รู้สึกว่าอพอมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเพอร์ซันแลแล้วก็ละเอียดอ่อนมีมีคนจํานวนหนึ่งแล้วกันหลายๆคนแล้วกันที่รู้สึกว่าตัวเองไม่คอมฟอร์ตที่จะมานั่งบอกคนอื่นว่าเฮ้ยเราเราไม่ใช่สเตรทแล้วนอกจากที่ไม่ใช่สเตรทแล้วระบุไปถึงรสนิยมทางเพศอีกหรือว่าเรื่องบทบาทบนเตียง รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันบียออนกว่านั้นมากเพราะฉะนั้นการไปบอกว่าเฮ้ยในเมื่อเขากล้าที่จะพูดออกมาแล้วว่าเขาเป็นอะไรแล้วคุณแค่รู้สึกว่าเอารูปของเขาอะภาพภาพลักษณ์ของเขาไม่ได้ตรงกับสิ่งที่คุณคิดอะไม่ได้ตรงกับเอ้ยแล้วคุณมีจาร์เขาว่าเอ้ยอย่างนี้ไม่ใช่อะอย่างนี้เป็นลับอะไม่มีทางหรอกซึ่งคุณจะรู้ได้ไงถูกไหมฮะมรู้สึกแย่จริงจริงล้วพอทันทีแบบเขามาพูดอย่างนี้อะไรอะไรนนี้ จะคิดต่อแล้วพูดต่อไปเรื่อยๆผมไม่รู้สึกแย่เลยเลยเพราะว่าจริงๆแล้วอะ่ะเรื่องแบบเนี้มันอะไรก็ได้แต่ว่าแต่แค่รู้สึกว่าผมรู้สึกรู้สึกแล้วกันว่ามันมีคนที่เขาเขาสครกเกลิลกับเรื่องแบบนี้การที่แบบว่านอกจากตัวเองจะต้องกล้าที่จะต้องอยู่ในสังคมที่พอมันเปิดแล้วอะ่ะแต่ดันไปโดนกดทับจากคนในคอมมูนด้วยกันว่าอุยออกสาวขนาดนี้จะเป็นลูกได้ยังไงหรือว่าสภาพแบบนี้เราจะไปอย่างนั้น ทุกคนครับผมยาวมีงูเขาก็ลุกได้สมัยดีถูกไ,<ด><ช>ไหมฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นอ่ะจริงๆเราอยากไปอย,าไป,อยาไปตัดสินคนอื่นเลยเขาเป็นยังไงเขาเลือกที่จะเป็นได้หรือวันเช้าวันลึงเขาเป็นคู่นอนของคุณคุณเข้าไปจาชักเขาหรือว่าไปคุยกับเขาเป็นเรื่องปกติละกันเป็นเรื่องให้มันให้มันเป็นเรื่องที่เป็นพ e r s ันน l ลและเป็นเรื่องไปใน private zone ของคนสองคนละกันครับหรือว่าถ้าคุณคิดอะ่ะไม่ต้องพิมพ์ออกมาก็ได้คิดไปเลือตัวเองอยู่กับตัวเองกาพอฮะไม่ต้องไปทำให้คนอื่นรู้สึกหรือว่อ่่าาคคคคนนนนนนออออืเเเห็นในววมิดขงงงตััแ้้ก กันก็พอเรากดแผนทีู่มันก็ได้เห็นจริงๆผมผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่อย่างที่พี่อู๋พูดไปทั้งหมดเลยฮะมันเป็นเรื่องที่มันมันไม่มีมันไม่มีสิทธิ์ที่มจะเป็นจัดคนอื่นอ่ะแล้วมันไม่ได้หน้ามันไม่ได้หน้ามันไม่ได้หน้ากดเราแค่รู้สึกแบบว่าเออมันถ้าเกิดกับเกิดกับเราอ่ะเราเป็นคนเข้าใจไงว่าเขาอาจจะไม่เคยเจออะไรแบบแต่เราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนแบบนั้นจริงๆนะที่ อย่าไปชัดกันเลยมันมีคนที่แบบว่าอย่างผมอะ่ะคือคุณจะบอกว่าคุณจะเรียกเราอะไรก็ได้มันแล้วแต่เพราะสุดท้ายแล้วคุณไม่มีทางรู้จริงๆว่าเราเป็นยังไงใช่อีกอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งคือเวลามัน,ม,นมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้อนอะ่ะทุกคนมันมันกลายเป็นว่าคนที่เขารู้สึกว่าเขามีความปลอดภัยแล้วที่จะใช้ในสังคมที่มันเปิดกว้างในปีเนี้กับกับรู้สึกว่าเฮ้ แล้วจริงๆแล้วเล้จริงๆแล้วพอเราไม่ได้ตรงสตีริโอไทปจริงๆแล้วที่ในภาพในหัวของคนที่เขาคิดอ่ะเราจะกล้าเป็นแบบนี้นมอันนี่จอยากบองคนที่มันชอบมาถามนี้หรือตั้งคำถามกบบนันนะ ผมว่าจริงๆมันสมัยนี้มันไม่ใช่เรื่องเสียหายแล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามคือมันเป็นเรื่องที่ acceptable ยอมรับได้แล้วไม่ว่าจะเป็นใน community s t r a i g h หรือว่า community lgbtq a อะไรไหมครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันผมว่ามันอยู่ที่เรื่องของการเคารพพื้นที่ส่วนตัวแล้วกันเพราะว่าเรื่องบทบาทบนเตียงครับมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจับใจเวทมันไม่ใช่แค่เรื่องเพศมันต้องแยกกันได้ออกลสษนิยมทางเพศกับการแสดงออกทางเพศมันไม่จำเป็นต้องสอดคล้องกันเสมอไปบางทีการแสดงออกทาง อีกแบบหนึง่งเขากล้าที่จะแสดงออกแบบนี้แต่รสนิยมทางเพศของเขามันเป็นเรื่องส่วนตัวเพราะฉะนั้นคุณเองก็ไม่มีสิทธิ์ไปจา้าเขาเพราะว่าคุณไม่รู้เลยจริงๆว่ารสยมทางเพศของเขาจริงๆคืออะไร ใช่แต่ว่าเคารพในการแสดงออกในเพศของเขาที่เขาแสดงออกมาถ้าเขาอยากจะเป็นสตรทจงเคารพว่าเขาอยากจะแสดงออกเป็นสตรทแม้ว่าบทบาทคนเตียงเขาจะเป็นยังไงก็ตามหรือว่าถ้าเขาอยากจะแสดงออกเป็น L G B T Q A p s นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะแสดงออกบทบาทบนเตียงเขาเป็นยังไงก็ตามไม่ควรไปจัากกันแต่ในเมื่อวันนี้ผมมาบอกว่าเอวันนี้ผมเป็น L นะคุณก็จะต้องเคารพที่เขาเลือกจะเป็น L คุณไม่ควรไปจัดเรื่องบนเตียงของเขาเพราะมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องของคุณมันเป็นเรื่องส่วนตัวมากเลยและอย่างหนึ่งมันเรื่องที่จะเป็นได้จริงๆของแบบนี้มันมันอยู่ที่การตกลงกันกับของคนสองคนจริงๆครับเคลรี่ครับชัดแล้วชัดแล้วที่พูดมาทั้งหมดผมว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เนี่ยแช่คำพูดพี่หูแชร์ต่อได้เลยแล้วก็อยากให้พูดให้กำลังใจครับใครหลายๆคนครับเป็นตัวเองไปเลยฮะไม่ต้องสนใจครับเป็นตัวเองแล้วมีความสุขก็พอแล้วครับ เิมา